สวัสดีค่ะ ไอติมเองนะคะ ก็วิดีโอนี้นะคะสร้างขึ้นมาเพื่อบอกเล่าประสบการณ์ส่วนตัวในการใช้แชมพูสมุนไพรสดฮาวิล่านะคะ <laughs> ก็ขอบอกก่อนเลยว่า วิดีโอนี้นะไม่มีการว่าจ้างมานะคะ มาด้วยใจล้วนๆ มาด้วยความจริงใจ ไม่มีการพูดปด นะคะ ก็จะไม่ยอจนเกินเหตุด้วย ก็จะพูดตามความรู้สึกจริงที่ได้ใช้จริงๆนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการบอกบุญด้วยนะ เพราะว่าเข้าใจคนที่ ใช้มาหลายยี่ห้อแล้วก็ไม่ได้ผล ทำมาหลายทางแต่ก็ไม่ได้ผลสักทีนะคะ จนไอติมได้มาเจอฮาวิล่าแล้วมันได้ผลจริงๆ ก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆกันนะคะ ให้ลองไปใช้ดูนะคะ เพราะมันดีมาก ก็คือตอนแรกเนี่ยไอติมเป็นคนที่ ผมหนามากจนแบบผมบางร่วงมากร่วงเยอะมากๆเหมือนคนเป็นลูคีเมียเลย ทั้งผมร่วง ผมใหม่ก็ผมงอกช้ามากอะ เหมือนกับมันจะไม่งอกเลยด้วยซ้ำ แล้วก็เป็นรังแคนะคะ ก็คือไป search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจนเจอคนเขาแนะนำฮาวิล่ามาในทาง pantip นะคะ เราก็เลยแบบ ไป search ข้อมูล สิ่งที่ทำให้ตัดสินใจซื้อเนี่ยก็คือเราไปสะดุดกับคำที่เจ้าของเขาพูดมาว่า เขาพิมพ์มาว่า เขาเนี่ยเป็นคนรักษาศีล ไม่พูดปด และเขาก็แบบการันตีว่ามันได้ผลจริงๆ <laughs> อันนี้ไม่รู้จะเล่าทำไมแต่คืออยากเล่าไง อันนี้มันคือจุดโชคชะตาที่ทำให้เจอฮาวิล่าว่างั้น ก็คือ เราอ่านไปอ่านมาจนมีความรู้เยอะในพอพอสมควรว่าทำไมเราผมเราถึงเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือ อ่าของเจ้าอื่นเนี่ยเขาจะใช้สมุนไพรแบบอบ ซึ่งแบบอบเนี่ยกระบวนการผลิตกว่าจะออกมาเป็นแชมพูเนี่ยมันทำให้คุณค่ามันหมดลงไปเยอะมากแล้ว มันเลยไม่ได้ผล แต่ของเขาเนี่ยเป็นสมุนไพรสด ทำให้แบบมันได้ผลจริงๆนะคะ ซึ่งสมุนไพรสดก็จะเป็น อะไรที่ต้นทุนสูง คุณภาพมันก็เลยเลิศตามว่างั้น ก็คือ นี่แหละก็คือเหตุผลทำให้เลือกฮาวิล่านะคะ แล้วก็ใช้ได้ผลอย่างไรใช่ปะ ก็คือ ใช้ได้ผลยังไงก็คือไอติมใช้ประมาณ หนึ่งเดือนเต็มๆกว่าจะได้ผล คือต้องใช้ความเป็นความต้องต้องมีต้องมีวินัยอย่างมากในการใช้นะคะ มันถึงจะได้ผล พอเริ่มเดือนที่สองก็ได้ผลจริงจังก็คือลดร่วงไปเลย แล้วก็ ที่สำคัญคือลูกผมขึ้นใหม่เยอะมาก คือในวิดีโอไม่ค่อยเห็นอะ พอนี้เพิ่งไดผม ผมมันค่อนข้างจะลีบ <laughs> ไรผมขึ้นเยอะมากไปไดกับช่าง ช่างเขาบอกว่าเออหนูเนี่ย ไรผมขึ้นมาเยอะมากเลย ไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย แล้วก็ได้แต่ยิ้ม เอ้ยเรามีเคล็ดลับ เออ อะไรประมาณนี้แหละ ตอนแรกก็สั่งซื้อเขา ตอนแรกจะไปซื้อแค่แชมพูกับที่ปลูกผม เขาก็แนะนำมาแค่นั้นแหละ แต่ว่าเห็นเขาไม่ยัดเยียดการขายมากเกินไปก็เลยจัดมาเลยห้าตัว ตอนนี้ยังมีนะคะ อยู่ที่โต๊ะค่ะจัดไว้เรียบร้อยไว้ให้ทุกคนดู อันนี้จะเป็นแพ็กเกจเก่าอะค่ะ อันนี้ซื้อมาตุนมันเลยยังมีเยอะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจใหม่ อันนี้จะเป็นฮาวิล่าแพ็กเกจใหม่ ยังไม่แกะนะคะ ที่แกะแล้วยังอยู่ในห้องน้ำ ไม่อยากเอามาโชว์เพราะว่ามันเละมาก ก็ระยะเวลาในการเห็นผล เขาเคลมว่า หนึ่งถึงสอง เดือน ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ สำหรับใครที่ แต่สำหรับใครที่แบบเจอเคมีมายาวนาน ถึงกับขั้นหัวล้านไปแล้ว เป็นพันจากพันธุกรรมมาแล้ว ต้องใช้นานๆหน่อย แต่มันได้ผลจริงๆนะคะ ได้ผลทุกคน จากที่ไปอ่านรีวิวมานะ แล้วก็ไอติมเนี่ยใช้แชมพู ครีมนวด โทนิก โทนิก แล้วก็เซรั่มสปาผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเซรั่มงาดำนะคะ แต่ว่าจะมาพูดสามตัวหลักที่ช่วยฟื้นคืนสภาพผมให้ไอติมก็คือแชมพู ตัวนี้จะแบบเป็นยาชั้นดีเลยอะ มันรักษาทำให้ผมหายร่วงได้จริง แล้วก็ใช้แค่สามวันแรก <laughs> รังแคหาย อันนี้ไม่ได้โม้ <laughs> มันหายจริงๆ มันหายแบบ คือความรู้สึกแรกที่ใช้ก็คือ สระไปอะ มันเบาสบายมาก ทำให้เรารู้ว่าอันนี้มันแบบขจัดสิ่งสกปรก ขจัดเคมีออกไปจริงๆนะคะ แล้วอันนี้เนี่ยพอใช้เนี่ยทำให้ลูกผมขึ้นประมาณ สองสาม อาทิตย์อะค่ะ ถึงจะแบบเห็นผลจริง แบบเห็นผลชัดประมาณนั้น ส่วนครีมนวดนะคะ จะเป็นครีมนวดที่ใช้แล้วไม่หนักรีบหัว ก็เลยรักในสามตัวนี้มากเป็นพิเศษ อืม ส่วนตัวอื่นเนี่ยก็ใช้ตามสถานการณ์ที่อยากใช้ไป แต่ตอนนี้ก็ใช้ทุกวันนะคะ เพื่อจะได้บำรุงผมให้มันเรียบลื่น <laughs> อันนี้ก็เพิ่งใช้ไปนะคะ ก็ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วอะค่ะ ก็คือไม่ค่อยมีเวลาพูดนะ เพราะว่าพรุ่งนี้สอบ ก็ถ้ามีเวลาว่างๆก็จะมาอัปเดตกับเพื่อนๆกันอีกนะคะ แต่ว่าขอเคลมเลยว่า ฮาวิล่าดีจริงๆ ไอติมสาบะหรือว่าไอติมไข่ <laughs> ใช้จริงๆนะ อยากให้ทุกคนใช้มันดีมาก ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย